โอ้โห งานผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเสกมาสี่ลุคล่าสุดค่ะทุกคนหลังจากที่น้องลิซ่าได้รับรางวัล Best K-pop ตอนแรกมีชุดเดินพรมใช่ไหมคะ แล้วก็มีชุด perform แล้วก็มีชุดรับรางวัลล่าสุดค่ะมีอีกหนึ่งชุดนะคะเสกมา สี่ ชุดเลยค่ะ makeup costume ไว้ไม่ซ้ำจำไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เก่งมากเลยค่ะบอสและลิสานี่เป็นอีกหนึ่งลุคของน้องลิซ่านะคะ โอ้โห รองเท้าก็คือมีการใส่แล้วก็เลื่อยๆขึ้นไปบนขาจ้ะแล้วก็เป็น จี ทู เลยนะ ผมทั้งสวยและก็น่ารักมากๆ งานเดียวในเวลาอันสั้นนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนไป สี่ ชุดแล้วนี่ค่ายลาวลองเปรียบเทียบกับ วาย จี ซิคือดีมาก เป็นอะไรที่มีค่ายของตัวเอง อยากทำอะไรก็ได้มันตัวแม่ตัวมัมอ่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะอีกลุคนึงนะคะ แล้วก็รอบนี้นี่ค่ะ คนทั่วไปอาจจะทัดหูด้วยจริตโชว์ต่างหูโน่นนี่นั่นนะ แต่คนนี้เป็นแม่ค้านอกจากจะทัดหูด้วยจริตขาย earbud แล้วมืออีกข้างที่หิ้ว earbud case ที่ยกขึ้นมาพักระดับเอวให้กล้องนะคะ ที่แม้จะถ่ายครึ่งตัวก็เห็นกันไปเหรอเป็นไง สุดยอดนักขายไหมเพื่อนๆ ใส่ Bose นะคะ แล้วก็หิ้วเคสหูฟังเข้างานเก๋ๆเพิ่งเปิดตัวแคมเปญใหม่ขายของเลยค่ะลูกสาว Bose โอนกี่บาทคะเนี่ยเออ makeup ที่ไม่คิดว่าจะได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ได้แล้วค่ะที่จะว่าเขียนขอบปากลิปสีนูดมาดามของแท้นะคะน้องลิซ่าสายฝอที่แท้ true ลุคที่สี่ของน้องลิซ่านะคะ ในฐานะ Bose ซื้อโฆษณาค่ะ เราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่หูฟัง Bose เข้ามาเลยเท่ๆปังๆ <laughs> เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะที่ปังมากๆ วันนี้น้องลิซ่าคือสายฝอที่แท้ true เวอร์วันนี้น้องเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำเต็มที่จริง ๆ ซึ่งคลิปนี้ค่ะไม่มีอะไรมากก็คือนำชุดที่ สี่ ของน้องลิซ่ามาฝากกันค่ะแม่ งานไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าบอสจัดไปแล้ว สี่ ชุดจ้า เดี๋ยวคาดว่าจะมีชุด after party อีกนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอันชุดที่ สี่ นี่ค่ะจะใช่ชุด after party หรือเปล่า รอติดตามความปังของน้องลิซ่ากันอีกได้เลยค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.